สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้ ผม จะมา สอน วิธีการ วิดพื้นกันนะครับ หรือว่าวิธีการออกกำลังกาย โอเคก่อนแรก ไปตั้งกล้องก่อนกันเลยนะครับ ไป จะมาสอนนะครับผมทุกคน นี่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ วิธีการวิดพื้นนะครับ วิดตรงซ้ายเลย นี่ ดู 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 หก ได้หกครั้งนะครับ โอเค ไปแล้วครับทุกคน อุ้ย